สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา พบกับ channel ช่อง Sirirat Jainuan นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว seed Minecraft นะคะเราก็จะเข้า Minecraft กัน
เราอยู่ในประตูต้องมาซะแล้ว ตำนานสยองผีหัวขาด ที่นี่มีของในโลกของเราด้วย
นี่นะคะ seed นี้นะคะ เราก็ เพิ่งเจอเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถ ใส่และ เล่นได้นะคะ
ว้าว ว้าวประตูอีกบานหนึ่ง
-16295648 นะคะ ไปปิดประตูแล้วล็อกเลย เราก็จะ เล่นในเซิร์ฟสร้างสรรค์ก่อนนะคะ
โอเค นี่ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วต้องรีบกลับอนิเมเลียแต่ไปไม่ได้เพราะว่าติดอยู่ในห้องสมุดในเมือง เฮ้ยจะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย
อ้าว นี่ค่ะ เป็นอันนี้ เราจะลองสำรวจก่อนนะคะ seed นี้ก็ เป็น seed ปราสาทแต่เป็นปราสาทเล็กๆนะคะ
ซีดเลย
ค้างหน่อยนะคะ
ไม่อยากยอมรับเลยถ้าจะมีอะไรหมดหวัง ก็นี่เลยไม่มีทางกลับไปห้องตำนานได้
ท้อแท้เด็ดขาด
ฉันแค่ว่า ทำไมถึงต้องมาติดอยู่ในห้องสมุดในเมืองเวลาที่อนิเมเลียต้องการเราที่สุดด้วย
นึกออกแล้วล่ะมาเร็ว
อ้าวบล็อกทำไมแตกต่างจากเพื่อนจังล่ะ เดี๋ยวเราจะลองขุดลงไปนะคะ แหลกหน่อยนะคะ เพราะว่า เรา มีความจำเยอะ
ที่นี่มีหนังสือชื่อว่าห้องตำนานไหมคะมีไหม
มีห้องตำนานอยู่แผนกนวนิยายไง
เอ้ย ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็บอกแล้วอย่าไปขุดตรงกลาง